ตัวแรก ผ่านไปจ้ะ วันนี้พาไอทินมาตกปลาด้วยจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง Enjoy lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตัวแรกแหกมันของเราจ้า ตัวบักใหญ่หนึ่ง ฟินเนอรี่ไปเอาแนวแม่ดึงเบ็ดออกจากปากกันนะจ้ะ เบิ่งจ้ะ น้ำพริกแมงดาปลาป่นพ่อแม่พี่น้องจ้ากับผักสดๆจ้ะ วันนี้พาไอทินมาตกปลาด้วยจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่จากคนบ่ค่อยหลายมื้อนี้เนาะ เบิ่งเพิ่นเอาปลามาปล่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกหนึ่งชั่วโมงเพิ่นเอาปลามาปล่อยลงแล้วจ้ะเนาะ ตักมาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ <laughs> ปลามาปล่อยลงสนามตามพุ่นน่ะ ให้คนตกก็ตกมันนั่นละละ <laughs> พอฟังกันแล้ว <laughs> มันก็ตกเอาไปเถอะนี่เออไป เออตกมันนั่นละ <laughs> โอ้เหม็นคิวน้ำมัน ใส่รถไถมาตกเอารถไถใส่รถไถมาปล่อยคือคือรถป่าจ้ะ แม่พุ่น จะไปปล่อยบ่อทั้งเทิงพุ่น ปล่อยบ่อประมาณละสิบตัวต่อชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็มาปล่อยเท่านึง สิพาเขาป่าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน อีหยังเขินว่าอีหยังนี่ แพะหรือแกะบ่จ้ะ <laughs> กำลังกินยาอยู่ สิพาไป ป่าเขาไปเบิ่งว่ามันมีเห็ดบ่ซั่นเด้อนี่ ปล่อยที่ตกปลาอยู่นั่นซะก่อน พูดนะจ๊ะไปไปเฮา คุณพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง <laughs> ลูกอันนี้ หวานดีคักจ้ะ คนนี้ยังก็สูนแปลวะนี่ แซ่บจะแซ่บ อืม แบบสับลาไปพุ่น ไปไปสปาเขาปลาจ้ะ ย่างขึ้นเขามาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอบเลย มามามาเก็บเอาเห็ดนาก่อนอะไรเฮาก่อน ดอกแรกแหกมันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้หอบ มือดอกนี่ โอ้ย เท่าแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยแล้วไว้สักเพีย แม่มันเนี่ย โอ้ย มันจ้าพี่พี่ดอกหน่อยเพิ่น พูดอะ นี่กระดอกใหญ่จ้ะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy lifestyle in Denmark จ้ะจ้ะเด้อ พามาขึ้นป่าหาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาหาเห็ดเป็นหมู่จอย โอ้ย ส่วนน้องสาวไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น น้องแพทเพชรงานจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้ยโอ้แตกหักขาหัก โอ้ย โอ้ยจะปลามันกินซะพี่ โอ้ยดอกน้อยๆกำลังผุดขึ้นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาเริ่มมางัดเอาเห็ดอันดาก้อนนาแล้วอู้พี่ วาย วายพี่ดอกหนึ่งพี่พี่พี่ อู้ยมาจ้ะมามามาจ้ะท่าน วายพี่นะ โอ้ยยุ่งพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้คักขนาด โอ้ย จะปลามันก็ซอยไปกิน เป็นหยังจ้ะพ่อเป็นหยัง เป็นหยังคะอุปุอีปีอีปี เฮ็ดบ่คะ กว่ามาแม่นจ้ะ ตัวกัน มีบ่คะมีพอ เฮ้ย ใส่ดู โอ้อันนี้ก็จนว่าจะปลามันกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะย่างมาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งซื่อๆจ้ะ ว่ามันมีบ่สันได้เลย มาทางนี้ก่อน ปล่อยที่เป็นอัน ตกปลาอยู่หันพี่จะผู้เดียว ตกปลาอยู่กับโมคนพี่เห็นบ่พี่ วาย โอ้ยตัวถาก เจ้าของปลามันก็จี นอนกอดกินจับกินอยู่เว้ย บ่ได้กินดอกเจ้าไปไปไป หากินดอกอื่นก็เอาแล้วดอกนี่ มาเด้อจ้าเด้อมาเก็บเห็ดอัน นากอ เห็ดกอเห็ดนากอเพิ่น เห็ดกอเห็ดนาแลกับจอย เบิ่งใส่กันจ้าพ่อแม่พี่น้อง คือหกไปทางพี่ ไปทางเป็นแปลนปะ อืมพอกลุ่มเดียว ก็ได้หลายโอ้ตกตะลุก หลายดอกอยู่ นี่พอคะ อืม พอเฮ็ดอันเพิงหวานหน้าร้อนนี่เนาะจ้ะเนาะอุ้ยพี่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  เฮ็ดกอจ้ะพ่อแม่นเฮ็ดเพิงหวานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พี่แม่มันสับลาพี่พี่ พี่อ่อนๆดอกอ่อนๆพี่ วายอุ้ย พี่พี่ พี่ โอ้จังหอยอันใส่ดูดอกนี่ อืมจนว่าจบปลาซอยไปกิน อันนี้ก็เลือตะขาเพิ่นนี่บางแน่นี่ กินไปรดเจ้า อืม โอ้พี่นะ หอยเพิ่นกิน พี่พี่พี่ ดอกพี่น้อ มีแต่ผีกับผี เอ้สิเป็นยังลงนี่ โอ้โหดอกนี้สวยจะสวย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกนี้พ่อแม่เอ้า เป็นยึกยึกจักจักกระฝ้าวเลยจ้ะเด้อ หืม พี่ โอ้โห หอยเจ้าของปลาแกะกินจกกินมาแล้ว พุ่นน่ะ หืม เอ้าแตกหัก พี่จะดอกนึง นี่หน่อยแน่ๆขึ้นมานี่ห้อยเจ้าของปลามันก็จกกินหมดแล้วล่ะ พุ่นน่ะ พี่นะแม่มันนี่ อันนี้สามดอกหนึ่งสองสามสามดอกอยู่นำกัน แต่ว่าพระท่านไปแล้วพุ่นน่ะก็ซอยไปกินแล้ว ใส่ดูทางพี่ ดอกนั้นก็ซอยแล้ว เฮ็ดอันนี้คนกินแซ่บทากก็กินแซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ อู้พี่มีดอกนึง พี่ ดอกใดที่ว่าบ่ห้อยเจ้าปลาเพิ่นซอยกินนะบ่มีดอก จนว่าแบ่งจนว่าเสียว แบ่งคนละครึ่ง แซ่บกินนัวพวกเจ้านะ คนก็กินแซ่บทากก็กินแซ่บอู้บางดอกนั่น มีสองดอกนี่คือดอกใหญ่แท้ บางดอกนี่มันได้บ่คะ โอ้ย จนว่าแหวงหมดแล้ว โอ้ย ดอกบักแยงพ่อแม่พี่น้อง พี่น่ะ ดอกนึงน่ะ โอ้ยเอาไปได้และจ้าพุ่น เละหมดแล้วอุ้ยบ่รู้จักว่ามันมีเห็ดทางนี้เนาะ มาสั่นส่วนไอ้ทิศมาแตะดนแล้ว เอา หักซ้ำเห็ดคนลอย ดอกน้อยกำลังโผล่ขึ้นมาใหม่ ไปหาตัวจ้ะ มันมาแห้งๆเด้อมื้อนี้เด้อ เห็ดเพิงนาร้อนเห็ดเพิงหวานนาร้อนก็ขอให้พ่อ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ อันนี้คือสิกินบ่เดี๋ยวติดถากบ่แตะเลยนี่ พี่มาเอาดอกพี่เฮา หืม แม่มันพุ่นน่ะ เกิดเป็นยอมเป็นยอมอยู่ ใส่ดู อ๋อ นี่บ่แม่น อันนี้จ้ะ นี่ใช้ได้สวยๆ มึงไงนี่ อีกอย่างคะ โอ้ แตกพังหมดมองละดอกสองดอกสามดอก หัดเอาดอกนิดหน่อยเพิ่น ยุ่งก็ได้ มาแม่นดอก ปุ่นน่ะ เป็นดงเป็นดงอยู่ พี่ จังสีถากเพิ่นจังกินนะ <laughs> แย่งถาก ใส่ดูดอกนี่ พี่ดอกหน่อยเพิ่นอยู่ข้างล่างพี่ งัดเอาดอกหน่อยเพิ่นว่า คือสิบ่แม่นดอกจ้ะดอกนี้ ถุงมือมือก็บ่ใส่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ เฒ่าแก่มันแล้ว พูดแล้ว ทราบลาบเนาะ <laughs> นี่ก็เรื่องแต่ตัว เฮ็ดกอเฮ็ดนาแล อยากพ่อเฮ็ดพึ่งนาร้อนจ้ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว พี่ดอกนิดหน่อยจัง แต่ก็จะดอกอ่อนๆเพิ่น อันนี้ก็กินพอแห้งเราบ่เอา ส่งสีสวยเหลือกใจ เดี๋ยวก็จะดอกอ่อนๆไปซุปเนาะจ้ะเนาะ ไปตำแจ่วแม่นี่ มาทางพี่ เจ้าเห็นบ่นี่ แต่ว่าถากสวยพอแห้งมุนเละเต็มเป๊ะพุ่น โอ้ ไปได้แท้ดุงอันนี้ พุ่นน่ะ ตรงเฮ็ดหนัก พุ่นน่ะ มีแต่ดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้ยยุ่งหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยุ่งหลายหลาย สวยอันนี้ก็ถึกสวยไปแล้ว โอ้สองดอกพุ่น อันนี้ก็ถือห้อยแทะห้อยจี้เล่มไปแล้ว เอาได้อยู่จ้ะ โอ้ ยุ่งเจาะมือกล่อง มือจับกล่อง <laughs> ยุ่งเจาะมือกล่อง โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ย พี่นะ มีแต่ดอกงามๆโอ้ยเถ่า หนองแงก็บ่ได้ พี่นะ น่ะ หืม หืม หอยทากแทะแซะไปแล้ว โอ้ยอันนี้พุ่นน่ะ กินจนแวง โอ้โหมันเกิดทึ่งๆนี่เนาะ มันจะห้อยเป็นแทะไปแล้ว เดี๋ยวก็แต่ดอกอ่อนๆงามๆแต่ดอกพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนี่ก็ห้อยแทะจนแวง อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยยุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮงบ่ถือกันกับยุงอยู่จอยนะ เฮงตะหลาย เอาดอกนี้ดอกเฒ่าแล้ว น้องแพทน้องแพทไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้หยุดนำกันก็ใหญ่ ดอกแบงดอกเละไปแล้ว อีกบ่คะ มันละเป็นดงมันละตัวนี้ มีไผขึ้นมาทั้งนี้เนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้ก็เหลือแต่ขา พุ่นน่ะ แทะกินจน ทั้งพี่นะมันเหลือดอกนี้หน่อยห้อยแทะกิน เหลือเอาอยู่อ่อนๆนะ อันนี้เอาขาเพิ่น ดอกนี้ พุ่นน่ะ ห้อยแทะกินเฮ้ย แสบกินแสบกินนวดเกิดเป็น เกิดเป็นกุ้มเป็นกุ้มอยู่อ่ะซะ กินหอดพี่หน้าอันพี่สาวกับอีแม่ เพิ่นมักเขาเจ้ามักกินเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดกอเฮ็ดนาแลนี่เพิ่นเขาเจ้ามักกิน แพทย์เฮ็ดซุปให้กินมาก็แซ่บแซ่บสมัยก่อนที่แม่เพิ่นเฮ็ดมาให้กินกับเอียนก็แซ่บแซ่บเฮ็ดอันนี้เนาะ ด้วย ถ้ามันมากกว่าหนานี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่ ก็สิได้หลายดอกเฮ็ดอันดอกอ่อนๆตุ่มๆเพิ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่จนว่า เพิ่นน่ะ อ๋อเหลือแต่ขาเพิ่น นี่ไปใส่พวกเจ้า ดอกนี่ ดอกนี่ก็แท้กินจนพุ่น ไป บ่เอาดอก <laughs> เป็น เก็บแป๊บเดียวได้นี่ ดูนะ ใส่ใบไม้ก็แทะกินจนพุ่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่เห็นบ่เห็นดอกเห็ดบ่ ยุงเจาะสองสามตัว เอาเอาเลย ไปหาข้างพุ่น โอ้ ดูแล้วป่ะที่นี่ว่าหมองนี้มันเก็บ เห็ดกออะไรโอ้นี่ดอกหนึง แม่นบ่จ้ะ อันนี้ก็เหลือตั้งแต่ขา อีสะ อาทิตย์ที่แล้วนี่กำลังพอดี มามื้อนี้ซาโพด เก็บอยู่กัน จุ่มเดียวนี่ก็สิได้เป็นอัน กระตาพุ่นเด้อนี่จ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนขึ้นมาใหม่ก็แทะกิน นี่จ้ะดอกนี่ นี่นี่น้อยๆนี่ ไข่ตะปอดเตะแปะขึ้นมานี่ โอ้ยอย่าตอมหลายยุ่ง น้อยๆแหน่ๆสินะมันจะแกะมวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้นี่ดอกหนึ่ง <laughs> จ้านี่จ้า นั่งใบไม้บ่เห็น พี่เห็นบ่พี่ อื้ออื้อยุ่ง โอ้ โอ้ย แก่แล้วบ่แม่นแก่ดอกจ้ะ แทะจน ขี้เละแล้ว เสียดายตั้งหลายดอก ที่ถากเพิ่นนั่นแทะกิน พุ่นหมด นี่ก็พุ่น เอาจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ แต่สะอ่อน เปลี่ยนมือจับของ ขั้นยุ่งกัดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปาด เห็นมันมันบ่เน่าถิ่มมันบ่เฒ่าถิ่มทากบ่เจาะนี่เนาะโอ้โห อยู่จุ่มเดียวนี่ก็แห้งแล้วทีนี้ เมื่อวานนี่บ่เฮ็ดหยังนอนเบิ่งหนังสือเฮ็ดอยู่หมดมื้อหมดเว้น บ่แม่นหมดมื้อหมดเว้นหรอกจ้ะ เบิ่งประมาณสักสองชั่วโมงนี่ล่ะ <laughs> บ่โพดโพไปจ้อย เวียกงานเต็มหน้าอยู่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นอีกบ่เฮ็ดน่ะ เทิงนี้หกปวดคือสิบ่มีดอกติ มันแต่หยาบ เกิดมันก็คือสิเกิดมองเป็นแปลนพู้นแหล้วเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ เกิดใต้ใบไม้จังซั่น อยากพ้อเห็ดเผิ้งหวานหน้าร้อนนั่นแหม เอาลบขึ้นไปทางพุ่นบ่ ทางเก่าลงมาพุ่นจ้ะ ลงไปกัน เบิ่งเห็ดดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง อ้วนคักเนาะ <laughs> ปักไงปักเตแล้วเบิ่งพุ่นน่ะ คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยุ่งหลายหลาย <coughs> เมื่อกี้ย่างอ้อมไปอ้อมมา มีแต่ยุ่งบ่มีเห็ด คือสิได้จุ่มเดียวนั่นล่ะ อู้แม่น แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แค่นี้ก็ได้ป่น บักใหญ่แล้ว <coughs> น้ำพริก บ่มีแม่จ้ะบ่มี อยากพ้อเห็ด <coughs> เพิ่งหวานนะฮ้อนก็บ่พ้อนะจ้ะเนาะ ว่าสิได้พาพ่อแม่พี่น้องกรีดน้ำเนี่ยก็บ่ได้กรีด อดกรีดเลย อยากลงมานี่มีเห็ดตายเบื่ออยู่ดอกหนึง กับนอกนั้นยุ่งเจาะ บ่มีอีกแล้วล่ะจ้ะ โอ้เสียดายกลุ่มนั้นกลุ่มบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยว บ่มีอีกแล้ว ไม่เจอดอกแล้วดอกเห็ดนะ พาเบิ่ง ส้มใหม่ส้มปลาใหม่ปลาเหล่าไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> บางคนก็ว่า มาย่างปลาผู้เดียวบ่บ่ย่านที่น้องจอยว่าติ ก็ย่านอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้เข้าไปเลิกเนาะจ้ะเนาะ ย่านยุ่งหลายกว่า เดี๋ยวอัน ตอนจะถ่ายพุ่นละเด้อจ้ะจังสิถ่ายเบิ่งว่าไอ้ทิศเพิ่นได้ปลาจักตัวแล้วจ้ะเด้อ คลิปนี้อันอันสิฝากไปอันถ่ายคลิปพุ่นละจ้ะ อันว่าไอ้ทิศเพิ่นตกปลาได้หลายปานใดเนาะ น้องจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อ คลิปเก็บเห็ดอันกอจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้ยุ่งตอมจอยปุ่นวันปุ่นวันอยู่พุ่นนะ คลิปนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in DENMARK แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูม ที่ดีเสมอมานะจ้ะเด้อขอกราบขอบพระคุณหลายๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยยุงกัดจอยไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปด้วยเห็ดสวยๆของจอยพุ่นนะ หืม